กูเบื่อจริงๆเลย กับการที่กูต้องทำอะไรอย่างเงี้ยกูจริงๆนะเอากูไปทำอย่างอื่นบ้างเถอะ จริงนะเว้ย กูอะเป็นคนมีไอเดียนะเว้ย กูสามารถทำอะไรอย่างอื่นได้
ไหนบอกว่าจะมาสายหลอกไง
กูเป็นแล้ว มึงก็ดึงกูกลับมาตรงเนี้ย
เอาขายแล้วกูโตส้มแล้ว
บูเตอร์ส้มสามร้อยเก้าสิบบาท
ยังไม่บอกเขาเลยช่วยเรื่องอะไร
ก็พูดกี่คลิปแล้วพูดว่าผิวขาวผิวขาว
ช่วยทาตรงไหนมั่ง
ร่องตูดร่องรักแร้ง่ามขาง่ามก้น
อ่ะ ขางามขาพอดีเลยไม่ใช่
กูลูกกูลูกกูเดี๋ยวลูกกูเห็นแล้วแล้วบูเตอร์ส้มทาง่ามตูดง่ามขาง่ามก้น
จ๋า
บับ แหมตัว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 
แต่ตั้งแต่เล่นกล้ามนี่ก็รุนแรงตลอดเลยเธอให้เกียรติตัวเล็กตัวน้อยหน่อยชุดเธอใส่มา
ตอนนี้กูก็เป็นไอ้นี่นะ
ผมทาครีมอ่ะ
ง่ามขา
จริตให้มันดูเป็นผู้หญิงหน่อยช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
มันโดนแบนนะที่รัก
หลายๆคนเข้าใจว่ากูบังคับมันใส่มันเลือกชุดเองเลยใน present กางเกงกระต่ายหน่อยเร็ว
ก็เพราะศักยภาพพวกมึงไม่ถึงไงกูถึงว่ามาทำถึงขนาดเนี้ย
แล้วเราโชว์
ไม่รู้ว่าจะจ้างมัน คลิปวันๆให้กูถ่ายแต่ใส่ชุดผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเนี่ย
เอาเขาชอบกันเอาให้ทุกคนเลือกระหว่างแซนมาสายนี้กับสายหล่อเอาเอาอะไรครั้งนี้เราเธอใส่ชุดผู้หญิงอ่ะแค่เธอถือบูสเตอร์ส้มอ่ะคนพิมพ์สนใจโคตรเยอะ
ใช่ไงตอนที่กูพูดทำไมไม่สนใจ
เธอพูดขายไม่มีใครซื้อนะ present กางเกงกระต่ายเธอหน่อยนี่เขาเลือกเองนะ
แรปปิด
แรบบิท
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนโดนแบน
อะไร พอแล้วพอแล้ว
สั่งซื้อที่ไหน
ตัวนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วโลก
ราคาเท่าไหร่
มึงจำไม่ได้เหรอเมื่อกี้ซื้อสามกระปุกเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ไปเท่าไหร่
ลดเป็นร้อยแปดสิบ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนแบนปิดหัวนมด้วยพูดไปปิดหัวนมไป